สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้เราอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาที่เริ่มจะเข้าสู่หน้าแล้งกันเราจะพาคุณผู้ชมมาชมแม่น้ำโขงในยามหน้าแล้งกันครับแล้วก็ดูบรรยากาศที่นี่มีอะไรขายมั่งมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าเที่ยวมั่งตามไปดูกับเราครับสำหรับจุดนี้ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่นิยมมาถ่ายรูปกันครับก็คือป้ายที่เขียนว่าสามเหลี่ยมทองคำตรงนี้ครับสามเหลี่ยมทองคำหรือ Golden Triangle ครับตรงนี้ครับจะเป็นจุดสามเหลี่ยมที่ บรรจบกันระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำฮวกครับฝั่งตรงนู้นที่เรามองเห็นนั่นคือประเทศลาวนะครับตรงนู้นคือประเทศพม่ากับฝั่งเราที่เป็นประเทศไทยตรงนี้ครับและตรงนี้เป็นจุดที่เป็นรูปปั้นพระพิฆเนศครับตรงนี้ก็หลายๆคนเลือกที่จะมาถ่ายรูปกันตอนนี้เขาทาสีใหม่ก็สวยขึ้นมาทีเดียวเลยครับสำหรับป้ายนะครับ3แผ่นดินเนี่ยเขาเขียนว่า3แดนแผ่นดิน3ถิ่นโขงงามสามเหลี่ยมทองคำครับผมก็จะเป็นป้ายอาจจะเป็น กระจกนะฮะกระจกที่เหมือนที่เขาติดตามวัดนั่นแหละเอามาทำตรงนี้ครับว่าเนี่ยคือแม่น้ำโขงไหลมาตรงนี้นะนี่คือแม่น้ำฮวกนะครับผมไหลมาบรรจบกันตรงนี้ครับนี่ไหลมาจากเมืองจีนนี่มาไหลมาจากพม่าครับผมนี่ก็เป็นพม่านี่เป็นไทยนี่เป็นประเทศลาวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนไม่ทันสังเกตครับนั่นก็คือนี่ฮะเจ้าแผ่นโลหะที่เป็นสามเหลี่ยมนี่แหละครับผมเขาชี้ไปนู่นฮะเขาเป็นลักษณะชี้ไปที่นู่นนะครับแล้วก็บอกเขตแดนไว้ก็คือฝั่งนู้นเป็นพม่าฝั่งนี้เป็นลาวและฝั่งนี้เป็นไทยครับผมก็มามองตรงนี้ได้เลยว่านู่นเลยครับผมจุดที่สังเกตไปหลายๆคนไม่ทันสังเกตนะมาแต่ถ่ายรูปตรงนี้ไม่ได้สังเกตเจ้าป้ายเหล็กตรงนี้ด้วยครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำโขงครับนั่นก็คือปลาบึกฮะปลาบึกเนี่ยจะพบได้บ่อยในแม่น้ำโขงแต่ปัจจุบันนี้แม้ว่าปลาบึกตามธรรมชาติจะลดน้อยลงไปครับแต่ก็สามารถที่จะหาได้ตามแหล่งเพาะเลี้ยงต่างๆเข้ามาเลี้ยงเป็นปลาเศรษฐกิจกันไปแล้วครับ คนไทยเราครับมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของความทำสิ่งต่างๆให้เป็นมงคลการลอดท้องช้างครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเช่นกันครับตรงนี้ฮะในส่วนสามเหลี่ยมทองคำตรงที่เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นี่นะครับผมเขาทำไว้2ทางในส่วนของทางเข้าจะมีทั้งฝั่งนี้ครับแล้วก็ฝั่งนู้นแปลว่าใครที่จะเดินเข้าไปกราบไหว้พระใหญ่หรือพระพุทธวจนะล้านตื๊อครับจะต้องผ่านการลอดท้องช้างทุกคนครับบางคนก็เลือกที่จะเอามือไปสัมผัสด้วยก็สัมผัสท้องช้างครับเป็นการทำสิ่งที่เป็นมงคลครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านมากครับ บริเวณทางเข้าที่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็จะมีพระพุทธรูปทั้งหมดอยู่6รูปนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พระในลักษณะพระรอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระตนลือโขงครับผมตรงนี้เป็นพระยอดขุนพลแล้วก็เป็นพระบรมรอดครับ ลักษณะนี้ก็คล้ายๆพระรอดนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผมในส่วนฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นพระในลักษณะทั่วไปครับมีลักษณะอยู่3องค์ฮะเป็นปางอะไรผมเรียกไม่ถูกครับผมไปเดี๋ยวเราไปลอดท้องช้างกันครับ นี่ก็เป็นในส่วนของทางเข้าด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมก็นี่แหละฮะเดินลอดท้องช้างกันครับก่อนที่จะมาเจอครับลักษณะตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนหัวเรือครับตรงนี้นะเหมือนหัวเรือเหมือนเรือที่อยู่ตรงบริเวณแม่น้ำโขงครับตรงนี้เป็นหัวเรือเนี่ยใครอยากชอบดูไททานิกเนี่ย มาตรงนี้ได้เลยครับก็เป็นจุดที่เราสามารถจะขึ้นมาบนเหมือนแบบอยู่บนหัวเรือนะ และเมื่อเรามองกลับมาครับเราก็จะเจอกับพระพุทธนวล้านตื๊อซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ที่แม่น้ำโขงนี่แหละครับ และที่บอกว่าเป็นเรือนั่นแหละครับเขามีชื่อด้วยนะชื่อว่าเรือแก้วกุศลธรรมครับผมแต่ว่าใครมาที่นี่นะได้ขึ้นเรือที่มีบุญเยอะๆมากๆเลยครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าสนใจมากๆเลยครับผมไม่แน่ใจว่าที่จังหวัดอื่นไหมแต่ที่เชียงรายเนี่ยผมเห็นที่นี่อยู่นะครับนั่นก็คือในลักษณะที่เป็นรอยพระบาทตรงนี้ครับผมน่าจะสร้างมาจากหยกฮะตรงนี้ครับผมเราสังเกตนะว่าหลายๆคนเอาเหรียญมานะครับนี่ก็มีเหรียญนะ2เหรียญอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าเหรียญที่มีอยู่ตรงนี้อีก4เหรียญครับเป็นเหรียญ10ครับมีลักษณะการตั้งอยู่แบบนี้ฮะคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาตั้งไว้ทำไมฮะตอนแรกผมก็ไม่ทราบหรอกว่าตั้งทำไมทำไมต้องตั้งวางเฉยๆก็ได้หรือเปล่าเพราะเห็นที่อื่นเขาก็เอาเหรียญมาก็วางไว้เฉยๆก็จบใช่ไหมแต่ที่นี่ครับผมพอสอบถามชาวบ้านว่าวางไว้ทำไมตั้งทำไมเขาบอกว่ามันเป็นแบบเคล็ดอย่างหนึ่งก็คือว่าใครที่สามารถจะวางเหรียญและตั้งได้เนี่ยคนคนนั้นจะมีบุญครับผมเนี่ยอย่างผมวางเหรียญ2 บาทไม่ได้เนี่ยเหรียญ2 บาทวางไม่ได้แสดงว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีบุญเท่าไหร่อ่ะเหรียญที่2วางได้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะครับองค์พระพุทธรูปพระพุทธนวล้านตื๊อกันครับหลังจากนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวที่อยู่ด้านบนครับสวยมากๆเลยล่ะ พระพุทธนวล้านตื๊อครับมีอีกชื่อหนึ่งครับนั่นก็คือพระล้านตื๊อลือโลกครับนี่ผมมาที่นี่ก็บ่อยนะแต่ผมเพิ่งเห็นป้ายอันนี้แหละครับเดี๋ยวต้องจำไว้ว่าพระล้านตื๊อลือโลกครับ จุดชมวิวที่จุดสูงสุดตรงนี้ครับผมบริเวณด้านหลังพระเจ้าล้านตื๊อฮะก็เป็นจุดชมวิวตรงนี้ที่สามารถมองไปเห็นสามเหลี่ยมทองคำได้เช่นกันครับวันนี้ถ้ามองไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าแม่น้ำมี2สีนะครับแม่น้ำฮวกที่ไหลมาจากฝั่งแม่สายครับไหลมาจากพม่าจะเป็นสีค่อนข้างเข้มเลยส่วนแม่น้ำโขงที่ไหลมาจากเมืองจีนก็จะสีอ่อนลงครับ บริเวณด้านหลังขององค์พระใหญ่นะครับผมก็จะมีสถานที่ที่เอาไว้ทำบุญที่อาจจะแปลกแตกต่างจากสถานที่อื่นอยู่บ้างเนื่องจากว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นการทำบุญลอยฟ้าครับคุณผู้ชมจะต้องเตรียมเหรียญไว้ให้ดีนะครับผมแล้วเราก็จะทำการทำบุญกันครับเดี๋ยวผมไปทำบุญให้คุณผู้ชมดูนะว่าทำบุญลอยฟ้าเป็นยังไงครับ
ท่านจะได้โยนเหรียญก็ตั้ง
เราจะใช้เหรียญของเราครับทำบุญลอยฟ้าโดยการหยอดเหรียญของเราเข้าไปในกรวยตรงนี้ครับเขาก็จะมีท่อยาวๆลงไปนู้นนะฮะประมาณ 20 เมตรครับลงไปที่องค์พระสังกัจจายครับผมพอลงไปตรงนู้นปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีเสียงสวดมนต์ให้ด้วยครับมาเราลงมาหยอดเหรียญกันดูครับ นั่นแหละไหลยาวไปเลยครับยาวไป
ในตอนนี้นะคะ
นั่นพอเราหยอดไปครับเขาก็จะมีเสียงออกมาเลยว่าอนุโมทนาสาธุครับในขณะที่เหรียญที่เราหยอดไปก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนู้นครับ
ให้ท่านไป
เหรียญทั้งหมดของเราที่ทำบุญลอยฟ้าครับก็จะไหลลงมารวมกันที่องค์พระสังกัจจายตรงนี้แล้วครับลงไปอยู่ในช่องท้องนั่นแหละก็จะเป็นอุปมาว่าเฮ้ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ฮะค้าขายร่ำรวยอะไรพวกนี้ก็สามารถจะ ทำบุญกันได้ที่นี่เลยครับผมใครจะมาหยอดตรงนี้ก็ได้นะใครไม่อยากหยอดข้างบนก็มาหยอดข้างล่างนี้ก็ได้ยังมีอีก2ที่ให้หยอดได้ครับเพื่อสำหรับการทำบุญครับ นี่ก็เป็นการมาเที่ยวที่สามเหลี่ยมทองคำครั้งล่าสุดของเราครับวันนี้เป็นวันเสาร์ฮะแต่นักท่องเที่ยวก็ดูค่อนข้างน้อยทีเดียวเนื่องจากว่าช่วงนี้ที่เชียงรายก็เกิดการติดโควิดกันเพิ่มปริมาณขึ้นมาแบบโอ้น่าตกใจอยู่เหมือนกันทำให้นักท่องเที่ยวหายลงไปบ้างครับเพราะฉะนั้นฮะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องมาเที่ยวด้วยตัวเองครับเพื่อเป็นการลดการเสี่ยงโควิดครับการติดเชื้อโรคโควิดแต่คุณผู้ชมสามารถจะกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour เพื่อมาดูการท่องเที่ยวของเราได้ครับเราจะพยายามระมัดระวังตัวให้มากที่สุดและถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นประจำสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ